เขมรจบไม่สวยครับยกสถาปัตย์ไทยสร้างยกแผงรูปปั้นกษัตริย์เขมรยังไม่รอดเปลี่ยนเป็นแบบสยามครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมพี่แอนนาครับจากกลุ่ม เอ ดับเบิลยู ซี ซี เนี่ยก็ได้ส่งมาหาผมหลังไมค์นะครับโดยแกเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะฮะสถานที่บางจุดของอาคนเขมรเขาคุณผู้ชมซึ่งในสถานที่นั้นนะครับก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยนะครับโดยพี่แอนนาเนี่ยคุณผู้ชมเขาได้โพสต์เอาไว้ว่าโอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอเขมรเนี่ย renovate อะไรสักอย่างก็คือถือโอกาสเปลี่ยนใหม่เป็นไทยหมดเลยนะพระบรมรูปสมเด็จนโรดมหรือว่านักองค์ราชาวดีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยมอบให้สมัยปกครองเขมรเนี่ยก็ renovate ใหม่ทั้งหมดครับตั้งแต่ยอดหลังคาซุ้มเรือนมาจนถึงสัตทวรบาลนะครับเปลี่ยนจากยอดปราสาทยกชั้นกลายเป็นการกึ่งลูกแก้วนะครับประดับฉัตรเปลี่ยนสัดส่วนตัวเรือนและกระถานเปลี่ยนหน้าบรรพตแถลงนะครับเปลี่ยนนาคปักเพิ่มคันทวยและรวงผึ้งเปลี่ยนสัตทวรบาลจากสิงห์เขมรเป็นคชสีไทยนะครับที่สำคัญก็คือเขมรเนี่ยเปลี่ยนสู่สถาปัตยกรรมเขมรไปเป็นสถาปัตยกรรมไทยเต็มที่เลยครับเรียกได้ว่าทำดื้อๆนะฉีกทุกกฎที่เคยมีให้เป็นรูปแบบใหม่ตามใจคนยุคสมัยนี้ไม่สนสูตรตำราดั้งเดิมทั้งสิ้นอันหนึ่งประวัติผลงานเด่นของนักองค์ราชาวดีนะฮะคุณผู้ชมก็คืออาแกเนี่ยแปรพักไปเข้ากับฝรั่งเศสนะครับนำการละครราชสำนักสยามเนี่ยไปประดับบารมีตนเองในเมืองเขมรนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ถูกฝรั่งเศสบิดคุณผู้ชมสายสืบสันติวงศ์ครับมอบมงให้กับนักองค์วัฏฐาคุณผู้ชมซึ่งเป็นผู้เป็นพระอนุชานะฮะให้ได้ครองบัลลังก์แทนโอรสตัวเองนะครับถ้าจุดมุ่งหมายคือการแปรพักจากสยามคือหวังดึงอิสรภาพสู่เขมรแปลว่าพระองค์เนี่ยก็คงอยากจะพ้นความเป็นสยามทั้งปวงนะแล้วคนเขมรยุคนี้ทำอะไรเล่นจับทุกความเป็นไทยยัดลงในเครื่องเคราพระบรมรูปนี้เฉยเลยนะฮะหนีไม่พ้นความเป็นไทยอยู่ดีนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะคุณผู้ชมเช่นท่านแรกนะเขาบอกว่าก็อุตส่าห์ลงทุนเปลี่ยนประวัติศาสตร์นะว่าไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของสยามแต่ประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นเงินขึ้นของเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างให้เหมือนไทยไม่งั้นมันก็แตกต่างสิใครจะเชื่อว่าเสียมขโมยของเขมรกันล่ะโดยเฉพาะพวกชาวเขมรหน้าโง่ทั้งหลายเนี่ยก็อย่าได้แปลกใจครับท่านถัดมาครับเขาบอกว่าผมว่าเขมรน่ะแม่งเอาไทยเป็นแม่แบบนะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวเพราะว่าของไทยเนี่ยขายได้แต่ว่าเขมรเนี่ยขายซากหินมา ยี่สิบ ปีก็ขายไม่ออกครับอีกท่านหนึ่งครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็ถอนรากถอนโครงตัวเองซะแล้วยังจะมีหน้าพากันไปแชร์ชื่นชมบอกว่าสวยมากพริตตี้มากนะวิญญาณบรรพบุรุษเขมรร้องไห้แล้วนะอย่างน้อยก็นักองค์ราชาวดีแล้วหนึ่งครับและอีกท่านเขาบอกว่าเอาดีๆนะหลังคาเก่ายังทำชั้นบัญชรผิดเลยนะมึงควรอายตั้งแต่ตอนนั้นและเป็นคนเขมรแท้ๆนะแต่ไม่ยึดโยงกับหลักการปราสาทเขมรยิ่งย้ายมาทำโครงสร้างแบบไทยแต่ยังใช้สูตรผิดเหมือนเดิมอันนี้ยิ่งเฮียเข้าไปใหญ่เลยค่ะลูกนะฮะส่วนอีกท่านเขาบอกว่ากลับมาเป็นทาสสืบไปนะเขมรบอกแล้วอย่าแยกออกไปอยู่กับฝรั่งเศสครับและท่านสุดท้ายครับเขาบอกว่าจ้างช่างไทยไปด้วยหรือเปล่าคะจะรีโนเวททั้งประเทศเลยมั้งครับ